ต้นนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นประวัติศาสตร์ว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยอยู่ในภาคใต้จะมีแก่นจริงไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าผมจะเจาะให้ดูเราเรียนรู้วิธีการพวกนี้มาจากประเทศจีนแล้วก็ประเทศเวียดนามซึ่งเป็นสวนที่เขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเขาอยากรู้ว่ามันมีแก่นหรือไม่มีแก่น มาแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราอยู่กับคุณดุษฎีนะครับเจ้าของสวนเลยคุณดุษฎีครับตรงนี้เป็นไม้ฮวงหัวลี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ต้นนี้ท่านผู้ชมดูครับดู ใบข้างบนนะฮะอันนี้มันอาจจะทิ้งใบนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะเจาะพิสูจน์แก่นนะฮะว่าไม้ฮวงหัวลี่นี่มันมีแก่นจริงไหมที่ภาคใต้เจาะให้ดูให้เห็นชัดๆจากของจริงๆเลยว่าไม้ที่ปลูกมาสามปี สามปีมันมีแก่นจริงไหมที่ภาคใต้เพราะว่าเราพิสูจน์ที่ภาคเหนือ ภาคเหนือพิสูจน์เรียบร้อยภาคกลางก็พิสูจน์เรียบร้อยนะครับภาคกลางก็มีแก่นภาคเหนือก็มีแก่นแล้วภาคใต้มีแก่นไหมนะครับอีสานเราก็เจาะมาแล้วนะครับที่หนองคายอีสานก็มีแก่นสรุปแล้วเหนืออีสานกลางมีแก่นหมดเลยในสามปีนะครับพูดถึงไม้สามปีไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแล้วก็สิบปีนะครับมันสามารถขุดขายได้จริงแต่มันจะเริ่มเข้าแก่นตั้งแต่ปีที่สามปีที่สามถึงปีที่สิบเนี่ย มันก็เข้าแก่นและแก่นมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าปีที่สามมันเริ่มเข้าแก่นหรือยังเพราะถ้ามันเริ่มเข้าแก่นปุ๊บแก่นมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่มีเล็กลงนะฮะแก่นมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถ้ามีแก่นปุ๊บแสดงว่าเงินคุณมาละเหมือนคุณฝากธนาคารไว้แล้วดอกเบี้ยมันทวีคูณนะฮะถ้าเข้าแก่นปุ๊บนี่คือดอกเบี้ยคูณสิบคูณร้อย
<chuckles> ใช่
แน่นอนคุณดุษฎีครับคุณดุษฎีอ่าต้นพันธุ์พวกนี้มาจากที่ไหนฮะ
มาจากบริษัทหงมู่ครับ
มาจากบริษัทหงมู่ไทยแลนด์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นมี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นเลยครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์
มีครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์หมายถึงสามารถส่งออกได้ทุกต้น
ถูกต้องครับ
ชัวร์ครับ
ครับ
อันนี้คือไม้พยุงสายพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่สายพันธุ์ ที่เป็นกล้าเถื่อนเขาเรียกกล้าเถื่อนหรือว่าเป็นกล้าพยุงป่าที่มันอยู่ตามป่าเรียบร้อยแล้วมาปลูกสุดท้ายก็ส่งออกไม่ได้นะครับเพราะว่าตลาดอยู่ที่จีนถ้าส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบ
จบ
เอกสารชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องกฎหมายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องตลาดบริษัทหงมู่ไชน่านะครับมีตลาดแน่นอนหงมู่ไชน่าเกิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นบริษัทในเครือ
ครับ
ของหงมู่ไทยแลนด์ตอนนี้เรามีบริษัทหงมู่ไทยแลนด์บริษัทหงมู่อินเตอร์นะครับบริษัทหงมู่ลาวอินเตอร์เนชั่นแนลในในสปปลาวหงมู่เมียนมาในสหภาพพม่านะครับแล้วก็มีบริษัทหงมู่ไชน่านะครับบริษัทน้องใหม่ที่เกิดขึ้นมาจดทะเบียนที่ประเทศจีน
ครับ
อันนั้นเป็นช่องทางตลาดปลายทางนะครับว่า ถ้าปลูกไปแล้วจะขายที่ไหนขายที่นี่ครับของเราครบวงจรจริงๆครบวงจรในประเทศไทยใน
ครับ
ไม่ใช่ในประเทศไทยสิครับในสี่ประเทศนะฮะครบวงจรจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วเราจะโตไปด้วยกันนะครับกับเกษตรกรเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า ต้นนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นประวัติศาสตร์ว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยอยู่ในภาคใต้จะมีแก่นจริงไหมนะครับโอเคคุณดุษฎี
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าผมจะเจาะให้ดูขออนุญาตขออนุญาตคุณดุษฎีนะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเชิญเลยครับคุณต้องไม่ไม่ตายครับ
เพราะว่าต้นนี้ มันไม่ตาย มันไม่ตายแน่นอนเพราะว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเราก่อนที่จะเจาะเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเรียนรู้วิธีการพวกนี้มาจากจีนนะฮะ
ครับ
มาจากประเทศจีนแล้วก็ประเทศเวียดนามซึ่งเป็นสวนที่เขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเขาอยากรู้ว่ามันมีแก่นหรือไม่มีแก่น
ครับ
เขาใช้วิธีนี้วิธีการเดียวกันเลยนะฮะว่าถ้าไม่มีแก่นไม้ขายไม่ได้นะครับแก่นไม้จะเกิดด้านในสุดของของต้นไม้แก่นไม้เนี่ยเป็นตัวที่ขายได้ทุกวันนี้ที่ส่งไปขายเมืองจีนไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งต้นนะเขาเอาเฉพาะแก่นไม้ด้านในนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันนะมาดูกันเลยเอามาขอกระดาษครับ
ครับ
อันนี้ผมขออนุญาตลองนะลองนิดนึง
เชิญเลยครับเชิญคุณต้อง
ถ้าไม่มีแก่นก็ไม่รู้จะปลูกทำไม
ใช่
<laughs> คุณดุษฎี
เสียเวลา
อ่าเราเอาเราความจริงมาคุยกันนะครับอันนี้คือความจริงอยากให้เกษตรกร เห็นนะฮะว่าความจริง มันเป็นยังไงนะครับเอาความจริงกันเลยอันนี้ไม้สามปีนะครับของที่ท่าฉางสุราษฎร์ธานี
ครับ
เสียดายไม่ได้ไลฟ์สดนะวันนี้ ไอ้ส่วนของเนี่ยเขาเรียกว่ากระพี้ไม้อันนี้เราไม่เอานะฮะ อันนี้ส่งจีนไม่ได้นะ
ครับ
ส่วนที่มันจะขายได้ก็คือส่วนที่มันเป็นแก่นไม้ด้านในซึ่งมีสีเข้มนะครับสีเข้มสีออกแดงๆเลยนะ อันนี้ยังเป็นกระพี้ไม้อยู่นะครับ โอเคครับนี่ครับมาแล้วครับท่านผู้ชม
น่านได้แล้ว ได้แล้วครับ
สีแดงนะครับ
สีแดงมีแก่นแล้วครับ
เนี่ย ที่ท่านเห็นนี่คือแก่นไม้นะฮะ
อ่าสีแดง
เนี่ยครับแก่นไม้สีแดงนะครับเพราะเมื่อกี้นี่มันขาวขาวจั่วเลย ถ้าขาวไปเลยนี่คือไม่ใช่แก่นไม้แต่ตัวนี้มันมันมีแก่นแล้วนะฮะ
มันไม่ไม่ตายนะคะ
ไม่ตายครับไม่ตายพวกนี้มันจะสมานแผลอย่างรวดเร็วนะฮะ สวนผมนี่เจาะจนพุนนะไม่ตาย <laughs> ถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีแก่นถ้ามันไม่มีแก่นจริงก็ไม่รู้จะปลูกทำไม
ใช่
นะครับอันนี้สำคัญที่สุดคือเราขายแก่น เอาชัดๆเลยนะครับ นี่ถ้ายังไม่มีแก่นมันจะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
อืม
ไม่มีแก่นนี่ก็คือตัวเนี้ยมันจะขาวจั๊วะเลยเห็นไหม มันไม่มีแก่นเอาเดี๋ยวผมเอานี้ทิ้งก่อน ไม่ปนกันนะครับเอาเขา มาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ
อ่าได้แล้วครับ
นี่ไหมฮะเห็นชัดเลยนะครับ
ได้แล้วครับ อืมโอ้โห
ไอ้นี่สีแดงนะฮะนี่
อืมอืม
ตัวสีแดงนี่คือแก่นไม้นะครับแก่นไม้อันนี้คือบอกได้เลยว่าท่าฉางสุราษฎร์ธานีนะครับภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยนี่เข้าแก่นแล้วนะฮะ อันนี้คือกระพี้ไม้ซึ่งกระพี้ไม้ไม่ใช่แก่นตัวนี้ขายไม่ได้
อืม
แต่ตัวนี้ขายได้นะครับนี่คือแก่นไม้
ครับ
คุณดุษฎีปลูกไปกี่ต้นฮะ
ทั้งหมด สี่พัน ต้นครับ
สี่พันต้น
ครับ
และ สี่พัน ต้นเนี่ยตอนนี้มั่นใจหรือยังครับ
เอ่อเห็นนี้มีแก่นแน่นอนอย่างนี้แล้วมั่นใจมากเลยครับ
ปลูกเพิ่มไหมครับ
แน่นอนครับปลูกเพิ่มแน่ปลูกเพิ่มแน่นอนครับ
<laughs> ที่ที่เห็นแก่นนี่คือเงินนะครับท่านผู้ชม
คือเงิน ครับ
นี่คือเงินจริงๆ
คือเงินนี่นี่เป็นเงินได้แล้ว
และเป็นเงินมหาศาลด้วย
ครับ
ที่บอกว่าในประเทศจีนนะครับไม้ฮวงหัวลี่เราปลูกมาสิบปีนะครับในประเทศจีนมูลค่าต้นหนึ่งนะครับ ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท สิบปีแต่ตัวนี้ต้นนี้มันอายุสามปีรอเจ็ดปี
อืม
และจากนี้ต่อไปคุณดุษฎีไม่ต้องทำอะไรละต้นนี้ครบสามปีปุ๊บคือปล่อยเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้นนี้ปล่อยเลย
นี่นี่นี่ปล่อยแล้ว
แต่ใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวพอ
ใส่ปุ๋ยอย่างเดียวครับ
ไม่ต้องทำอะไร
เดี๋ยวจะเจาะหลุมสี่หลุมใส่ปุ๋ย
ครับอันนี้คือนี่คือความจริงนะฮะท่านผู้ชมเราอยู่กับความจริงอยากให้ท่านผู้ชมเห็นความจริงว่าเราเข้าไปถึงไปดูแลเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยจริงๆเส้นผ่าศูนย์กลางก็ สามสี่ นิ้วนะครับก็อันนี้สามปีนะครับเหลืออีกเจ็ดปี เราจะตามมาดูทุกปีคุณดุษฎี
ครับ
ตามมาดูทุกปีเพราะว่าเป็นเคสตัวอย่างถือว่าเป็นสวนตัวอย่างคุณดุษฎีถ้าสมมติมีใครสนใจอยากขอข้อมูลเพิ่มเติมอยากรู้ว่าสวนอยู่ตรงไหนถามคุณดุษฎีได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดีครับ
เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรศูนย์ แปด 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 สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด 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 สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สาม ครับ
ครับคุณดุษฎีคุณดุษฎีนี่อยู่ที่สุราษฎร์ใช่ไหมฮะ
ยินดีครับ ครับอยู่สุราษฎร์
แต่ว่าถ้าสมมติมีเกษตรกรจากทั่วประเทศไทยสนใจสอบถามได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับยินดีหมดเลยครับทั่วประเทศครับ
ได้เหมือนกัน ยินดีเหมือนกัน ก็สุดท้ายนะครับสุดสุดยอดจริงๆสุดยอดคุณดุษฎีนี่คือสู้กับเรามาสามปีนะฮะสู้เพื่อที่จะเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกตัวใหม่ให้กับคนภาคใต้
ครับ นี้ยี่สิบสามสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับผม
ครับปลูกต้นนี้ได้พันธุ์มาจากคุณใหญ่
สุดยอด ครับผม
ไปรับจากคุณใหญ่มาที่ที่คลองสิบสามเนี่ยตอนนี้ครับ
จากคลองสิบสาม ครับหงมู่ไทยแลนด์ ครับหงมู่ไทยแลนด์
รับมาจากคุณใหญ่ครับ
ก็มั่นใจนะครับอันนี้เก็บไว้ให้คุณดุษฎีนะครับเอาเอาเอาไว้เป็น
ครับ ครับขอบคุณครับ
อันนี้ในใน
<laughs> เดี๋ยวใส่กล่องไว้
รู้ไหมว่านี่คืออนาคตของเกษตรกรภาคใต้อนาคตใหม่เลยนะ
มา อ่า เดี๋ยวน้องอน้องอใส่กล่องไว้เลย
มันจะทำเงินให้ได้หลายหมื่นล้านบาทเลยนะครับจากนี้ต่อไปถ้าถ้าไม้ฮวงหัวลี่มันเป็นไม้เศรษฐกิจของคนภาคใต้จริงๆนะครับทุกคนจะมาดูกล่องนี้แหละ
อ่า อ่า ครับ ครับ
ว่านี่คือจุดเริ่มของไม้เศรษฐกิจของคนทางภาคใต้จริงๆนะฮะนี่คือเข้าแก่นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับเข้าแก่นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากคุณโต้งไผ่ยักษ์นะครับหรือคุณโต้งฮวงหัวลี่นะเขารู้จักนะรู้จักผมตามไปดูจริงๆทั่วทั้งประเทศไทย
ครับ ที่สวนผมมีแล้วครับ มีแก่นแล้ว
มีแล้ว
มีแก่นแน่นอนแล้วครับ
ภูมิใจวันนี้ต้องฉลองกันหน่อย
ภูมิใจครับต้องฉลองครับ
ฉลองกันหน่อยเหนื่อยมาตั้งสามปี
ต้องฉลองกัน ครับ
จากนี้ต่อไปไม่เหนื่อยละต้นนี้สบายเลย
ไม่เหนื่อยแล้วครับนี่ แฮปปี้มาก
โอเคโอเคขอบคุณคุณดุษฎีครับขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยที่พาเรามาชมนะครับ
<laughs> ครับยินดีขอบคุณครับ ครับขอบคุณคุณใหญ่
ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนี่คือความจริงมันเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรตั้งแต่ตอนปลูกนะครับการดูแลรักษาการขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกและสุดท้ายการขายไปยังประเทศจีนเราจะอยู่คู่เกษตรกรขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ